ประกายแก้วสองสอนสว่างยิม ก้าวมงคล ชุดนี้ชุดเดียวกันครับ
มาดูวงในของมวยคู่นี้ รองพละกำลังกันใครจะเหนือกว่ากัน แดงถึงน้ำเงิน มันต้องดูปลายปลาย ต้นต้นนี่ เรียวแรงยังดี แหมเสียงเชียร์มุมแดงนี่กรี๊ด โอ้โห ออกแข้งขวาไป โอ้โห กรรมการนับ มันไม่ใช่ปัญหาเลยยกหนึ่งเลยเอาไหม ขยับได้พับนอกไปหนึ่งทีเข้าวงในเลาะรัด ตี เขาขยับตีโอ้ยโต้กลับมาก้าวมงคล ซุปเปอร์นิว โอ้โห โอ้โหผิดจังหวะไปโดนลงโทษนิว โอ้โหแขกล้มไหมล้มไหมโอ้ย ไม่เดินนี่ไม่ได้นะ มันต้องเดิน ถือว่าเป็นการส่งเสริม ทำได้ทำตีได้ตี ทำได้ตีตี ทำลงไป ไม่ได้น้ำได้เนื้อได้แยกนะ ครูยิบตา ยกที่สี่ของมวย คู่ก้าวมงคล กับ ซุปเปอร์นิว ออกแข้งไป ตี ตี ตีโอ้โห เอาทำได้ทำ รางวัลดูเดือดยังอยู่ เอาเลยเลย แม่โดนหลักจังหวะทุกเม็ดทุกดอก ทำได้ทำ รางวัลพิเศษคู่ดูเดือดยังมีอยู่ มา
ฝ่ายแดงครับได้นับชนะไป
ชนะไปก็ถือ